สวัสดีครับวัยรุ่น TikTok YouTube และ Facebook ทุกคนนะ วันนี้มี125มาแบ่งอีกหนึ่งคันนะผมนะ อันนี้เป็นลูก 54 นะผมนะ รถผู้หญิงใช้นะผมนะ ชุดสีประมาณ 90% นะผมนะ เครื่องเงียบนะ ไม่ดังนะ แต่มีควันบาง โอเคครับ มาดูกัน นี่ครับ ชุดสีประมาณ 90% นะ อะไรประมาณนี้ รถผู้หญิงใช้นะ เล่มเอกสารครบโอนภาษี 66 ครับ คันนี้ถูกมากนะ มีลูก 54 แล้วก็ท่อหมกใบเดียวนะ คันนี้เปิดราคาไปที่ 17,500 บาทนะ โอเค โคตรถูกนะ ภาษี 6นะเนี่ย ฟังเสียงเลย นี่ครับ เครื่องนิ่มๆอย่างนี้ ระบบคลัตช์ดีนะ เครื่องโคตรเงียบ แต่มีควันบาง นี่ครับ ประมาณนี้ไปเช็คเอา รู้เรื่องจิ้มลิงก์หน้า TikTok มา มีลิงก์อยู่นะ สวัสดีครับ